สวัสดีครับ กระผมนายวัชรพล ฉัตรทอง หมู่เรียน 66/13 รหัสนักศึกษา 664143079 สาขาวิชาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบเศษส่วนโดยที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน และใช้แผนภาพในการเปรียบเทียบครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันในเรื่องใหม่ เรามาทบทวนเรื่องเก่ากันดีกว่า คือเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนโดยที่ตัวส่วนทำไมเท่ากัน โดยที่ตัวส่วนเท่ากันนะครับ เราใช้แผนภาพในการเปรียบเทียบเหมือนกันเนาะ จะสังเกตได้ว่าแผนภาพแรกนะครับ เป็นระบายสีเขียว2ช่องเนาะ จะเป็นแสดงในส่วนของเศษ2ส่วน10 และแผนภาพด้านล่างครับ แรงเงาด้วยสีชมพูจะแสดงเป็นเศษ5ส่วน10 ทุกคนคิดว่าเศษส่วนตัวใดมีค่ามากกว่ากัน งั้นเรามาเปรียบเทียบกันเลยดีกว่าครับ จะสังเกตได้ว่า2ช่องแรกนี่ทับกันสนิทเลย แสดงว่ามันเท่ากันเนาะ แต่มันจะมีส่วนที่เกินมากกว่ามา3ช่อง 1 2 และ 3 นี่ ซึ่งมันเป็นสีอะไรครับ สีชมพู สีชมพูเป็นในส่วนของเศษ5ส่วน10 ก็แสดงว่าเศษ5ส่วน10เนี่ยมันมีค่ามากกว่าเศษ2ส่วน10นั่นเอง จะได้ว่าเศษ2ส่วน10นะครับ มันมีค่าน้อยกว่าเศษ5ส่วน10ต่อไปเราจะมาเปลี่ยนตัวเศษตัวส่วนกันบ้างเนาะ เดี๋ยวขอเพิ่มนะครับ เป็นส่วน14เนาะ เป็นส่วน14แล้วก็ขอเพิ่มตัวนี้ โอเค ต่อไปเราก็จะเปรียบเทียบเศษ10ส่วน14และเศษ9ส่วน14ส่วนเท่ากันเนาะ แต่เศษไม่เท่ากันเรามาเปรียบเทียบยังไงล่ะ ก็เปรียบเทียบเลยครับ จะสังเกตได้ว่าแรงเงาสีเขียวเกินมา1ช่อง แรงเงาสีเขียวทำไมเกินมา1ช่อง ซึ่งแรงเงาสีเขียวอันนี้เป็นของเศษ10ส่วน14แสดงว่าเศษ10ส่วน14นั้นมีค่ามากกว่านะครับ มีค่ามากกว่าเศษ9ส่วน14นั่นเอง โอเค มาเปลี่ยนกันดีกว่า งั้นขอเป็นส่วนที่แบบมากนิดนึงนะครับ แล้วก็เศษน้อยๆเนาะ เศษสัก8อันนี้ แล้วนี้ครูเพิ่มเป็น21เท่ากัน อันนี้ก็ เป็น 13 ดีกว่า โอเค นักเรียนคิดว่า เศษส่วนตัวใด มีค่ามากกว่ากันระหว่าง8ส่วน21 กับ 13ส่วน21 โอเค งั้นเรามาเปรียบเทียบกันดีกว่าเนาะ จะสังเกตได้ว่า ส่วนที่เกินมาเป็น ส่วนที่แรงเงาสีชมพูเนาะ เกินมากี่ช่อง 1 2 3 4 5 เกินมา 5 ช่อง ซึ่งส่วนที่แรงเงาสีชมพูเป็นของ 10 เศษ 13ส่วน21 เพราะฉะนั้น เศษ 13ส่วน21 จะมากกว่า เศษ8ส่วน21 เนาะ เพราะฉะนั้น ข้อนี้ เราจะได้ว่าเศษ8ส่วน21 น้อยกว่าเศษ 13ส่วน21 ครับ พอจะเข้าใจกันแล้วเนาะ งั้นเราไปเรียนกันเรื่องต่อไปกันเลย คือการเปรียบเทียบเศษส่วนโดยที่ ตัวส่วนไม่เท่ากันเนาะ โดยใช้แผนภาพ อันนี้เราจะใช้แผนภาพเป็นวงกลม นะครับ เป็นวงกลม เปลี่ยนจากเมื่อกี้ที่ใช้เป็นอะไร ที่ใช้เป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมก็ดูง่ายเนาะ คือดูช่อง ทีนี้ เรามาเปลี่ยนเป็นใช้วงกลมกันดีกว่า อันนี้ตัวส่วนจะทำไมไม่เท่ากันแล้ว อันดูข้อนี้เป็น 15ส่วน25 เนาะ เปรียบเทียบกับเศษ9ส่วน21ทุกคนคิดว่า เศษส่วนตัวใดจะมีค่ามากกว่ากัน โดยที่ทำไมเศษ15ส่วน25 เนี่ย จะเป็นแรงเงาสีเขียวเนาะ แล้วก็เศษ9ส่วน21 จะเป็นแรงเงาสีส้ม ถ้ายังไม่รู้งั้นเรามาเปรียบเทียบกันดีกว่า จึ๊บ อะไรเกินมา แรงเงาสี เขียว แรงเงาสีเขียวเกินมาเนาะ เพราะฉะนั้นทำไม เพราะฉะนั้นเศษ15ส่วน25 จะ มีค่า มากกว่า เศษ9ส่วน21พอจะเข้าใจนะครับ งั้น ไป เปรียบเทียบกันอีก 2-3 ข้อเนาะ เพื่อที่จะ งั้นครู ขอลดตัวเศษ เพื่อที่จะง่ายๆก่อนเนาะ ให้เรา ดูเลขง่ายๆกันก่อน เมื่อกี้ครูอาจจะเลขเยอะเกิน มันอาจจะ ไม่ค่อยเห็นภาพเนาะ ส่วนครูจะเปลี่ยนเป็นส่วนน้อยๆก่อนแล้วกัน ส่วนสัก 11ส่วนสัก 11 กับส่วนเป็น 9 แล้วกัน ส่วนเป็น 9 แล้วกันเนาะ นักเรียนคิดว่า เศษส่วนตัวใดจะมีค่ามากกว่า งั้นเรามาเปรียบเทียบกันเลยดีกว่าทำการเปรียบเทียบครับ จึ๊บ เห็นอะไรเกินมา เห็นสีส้ม สีส้มเป็นของเศษ3ส่วน11 เพราะฉะนั้นเศษ2ส่วน9เนี่ยจะทำไม มันจะน้อยกว่าเนาะ เพราะว่า มันจะน้อยกว่าเนาะ เพราะว่ามีส่วนแรงเงาสีส้มซึ่งเป็นของเศษ3ส่วน11เนี่ยเกินมา โอเค ต่อไป ครูขอเพิ่มส่วนเป็น 13 กับ เพิ่มส่วนเป็น 16 แล้วกัน แล้วก็ขอเพิ่มตัวเศษเนาะ ไปสักเท่านี้ โอเค ต่อมาเราจะมาเปรียบเทียบเศษ9ส่วน13 และ เศษ12ส่วน16 โอเค ทุกคนคิดว่าเศษส่วนตัวใดจะมีค่ามากกว่า เศษส่วนตัวใดเนาะจะมีค่ามากกว่า งั้นเรามาเปรียบเทียบกันเลยดีกว่าครับ จะเห็นได้ว่า ส่วนแรงเงาสีส้มเนาะ มันจะทำไม มันเกินมา ซึ่งส่วนที่แรงเงาสีส้มนี้เป็นของเศษ12ส่วน16แสดงว่าเศษ9ส่วน13มันทำไม มันน้อยกว่าเศษ12ส่วน16นั่นเอง พอจะเข้าใจกันเนาะ พอจะเข้าใจกันนะครับ สำหรับการเปรียบเทียบเศษส่วนโดยที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน โดยการใช้แผนภาพ มันจะมีหลักการอยู่ว่า ส่วนที่แรงเงา เนาะ เราจะมาวิเคราะห์กันในส่วนที่แรงเงา ถ้าส่วน ที่แรงเงาตัวไหนมากกว่า แสดงว่าเศษส่วนนั้นจะมีค่าทำไมครับ มากกว่า และเศษส่วนที่แรงเงา เศษส่วนใดจะ ที่แรงเงาน้อยกว่า ก็จะมีค่าทำไมครับ น้อยกว่านั่นเอง อย่างเช่นตัวอย่างอันนี้เนาะ ก็เปรียบเทียบกัน จะเห็นได้ว่า ส่วนที่แรงเงาสีส้มเกินมา แสดงว่ามันมีค่ามากกว่า นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการ เรียนรู้เพียงเท่านี้เนาะ หวังว่าทุกคนจะได้ คอนเซปต์และหลักการคิด สำหรับคณิตศาสตร์ที่มองว่ามันง่ายขึ้นโดยการที่เราใช้แผนภาพในการเปรียบเทียบนะครับ วันนี้ก็ขอจบ การสอนเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ